แต่แดนตอนนี้เงินเข้ามาเป็น หกสิบเอ็ด บาทแล้วนะครับผมนี่คือวิธีการในการเติมเงินสำหรับคนที่ใช้แอปพลิเคชันของ k-plus หรือว่าของกสิกรนะครับ ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำการเติมเงินเข้าเป๋าตังค์นะครับเพื่อสำหรับการใช้งานคนละครึ่งเฟสสามเนี่ย ผ่านทางบัญชีของกสิกรได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาที่หน้าหลักของทางบัญชีกันก่อนนะครับผมผมออกไปก่อนนะจะได้เห็นตรงกันนะครับอย่างแรกให้เราเปิดไว้ที่เป๋าตังตามปกตินะครับผมตอนนี้เหมือนที่บอกไว้ว่าเวอร์ชันจะเป็น สิบเอ็ดจุดสามจุดศูนย์ แล้วนะครับ พอเราเข้าแอปเป๋าตังก็เหมือนเดิมนะครับผมกดรหัสผ่านเป็นการยืนยันตัวบุคคลเข้าไป จากนั้นขั้นตอนในการเติมเงินเข้าบัญชีนะครับสำหรับใครที่ผูกบัญชีกับทางกรุงไทยเน็กแล้วเนี่ยก็จะสะดวกหน่อยนะครับ อันนี้เราก็กดไปที่หน้าหลักของ G-wallet นะครับ ขั้นตอนตรงนี้ให้เราเลือกคำว่าเติมเงินเข้าบัญชี G-wallet ก็จิ้มไปที่สีเขียวๆเลย อันแรกเนี่ยของทางกรุงไทยเน็กของเราเชื่อมต่อไปแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเชื่อมต่อผ่านทางของกสิกรไทยทำอย่างไรนะครับจะใช้คำว่าเชื่อมต่อเองเนี่ยก็ไม่ได้ถูกทั้งหมดทีเดียวนักนะครับผมเพราะว่าเราจะต้องผ่านทางแอปของ k-plus นะครับ ขั้นตอนตรงนี้ให้เราทำการคัดลอกที่เป็นตัว G-wallet ไอ ดี ของเราตรงนี้นะครับผมให้กดคำว่าคัดลอกไปได้เลย คัดลอกเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราให้ออกจากหน้าตาในส่วนของ G-wallet ไปเลยนะครับเราก็จะมาทางเข้าแอปของกรุงไทยไอ้ขออภัยของ k-plus นะครับเพราะว่ากรุงไทยเราทำเสร็จไปแล้วนะครับ ขั้นตอนในส่วนตรงนี้การเติมเงินเข้าระบบของ G-wallet ที่เป็นของเป๋าตังเราจะต้องเติมเงินผ่านทางแอปพลิเคชันของทางธนาคารแต่ละธนาคารนะครับ ยกเว้นกรุงไทยเน็กที่จะเชื่อมต่อกันโดยตรงโดยที่เราไม่ต้องทำการคัดลอกแบบนี้นะครับผมขั้นตอนตรงนี้ให้เราทำการกดไปที่ธุรกรรมนะครับผมที่เป็น B ตรงนี้นะครับ ป้อนรหัสผ่านไป นะครับเสร็จแล้วเนี่ยให้เรามาเลือกคำว่าเติมเงิน นะครับเลือกคำว่า G-wallet อยู่ฝั่งขวานะครับผมล่างตัวนี้นะครับ ตรงนี้ให้เรามาดูข้อมูลดีๆนะครับผมว่า G-wallet ที่เราจะเติมเนี่ยเป็นอะไรนะครับเราจะต้องเลือกคำว่าพร้อม Pay e-wallet ทับ G-wallet นะครับผมอันรองข้างล่างสุดท้ายแบบนี้นะครับ จิ้มเข้าไปเลยครับผม จากนั้นทางระบบเนี่ยจะให้เรากรอกหมายเลข G-wallet นะครับผมจิ้มไปได้หนึ่งครั้งนะครับหากว่าใครทำการ Copy มาแล้วก็กดแช่ไว้ เสร็จแล้วก็ยกขึ้นนะครับผมจะมีปุ่มคำว่าวางนะครับมาโผล่ตรงมุมขวาตรงนี้ก็กดคำว่าวางได้เลยเลขที่เราทำการ Copy มาเมื่อสักครู่ก็จะทำการ วางอัตโนมัติมาให้เรานะครับจากนั้นก็เติมเงินเข้าไปนะครับสำหรับในส่วนตรงนี้ เดี๋ยวเราจะทำการเติมเงินเข้าไปสู่ระบบของเราแล้วนะครับ เติมเงินกี่บาทดี เอา ห้าสิบ บาทเหมือนเดิมแล้วกันนะครับผมแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองเติมแค่หนึ่งเติมแค่สิบ บาทดูก่อน ดูซิว่าหากมาสิบ บาทเนี่ยมันจะเข้าไหมนะครับผมเป็นขั้นต่ำจริงๆนะครับ ก็กดถัดไปได้เลย ตอนนี้จะเป็นการยืนยันนะครับ ผมก็จะมีการระบุว่าส่วนตรงนี้บัญชีที่จะทำการเติมเข้าทาง G-wallet คืออะไรนะครับ และ G-wallet ไอ ดี คืออะไร เติมเงินเท่าไหร่ พอเราดูข้อมูลถูกต้องแล้วก็กดยืนยันได้เลยนะครับ ติ๊งตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ผมเหมือนบอกที่บอกไว้ว่าผมทำการผูก ไอ ดี ไลน์ ไว้นะครับผมเวลามีเงินเข้าออกทาง G-wallet ก็จะมีการแจ้งเข้ามานะครับ นี่คือขั้นตอนในการติดตั้งเข้าไปในส่วนของแอปเป๋าตังค์นะครับ ในการเติมเงินผ่านทาง k-plus เรามาเช็คดูว่าเงินเข้าไหมนะครับ กดไปที่เป๋าตังค์ จากนั้นก็ทำการป้อนรหัสผ่านเหมือนเดิมนะครับผม เมื่อสักครู่ของผมเองมีเงินอยู่ใน G-wallet อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราเติมไปแล้ว สิบ บาทเนี่ยเงินจะเข้าเป็น หกสิบเอ็ด หรือเปล่านะครับผม พอเรากดเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อเขาจะถามว่าเราจะใช้งานอะไรดี แล้วก็กดไปที่หน้าหลักนะครับ แต่แดนตอนนี้เงินเข้ามาเป็น หกสิบเอ็ด บาทแล้วนะครับผมนี่คือวิธีการในการเติมเงินสำหรับคนที่ใช้แอปพลิเคชันของ k-plus หรือว่าของกสิกรนะครับสำหรับในโอกาสต่อไปเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำในการเติมเงินผ่านทาง ที เอ็ม บี นะครับผมว่าเราจะใช้แอปพลิเคชัน ที เอ็ม บี เนี่ยทำการเติมเงินเข้า G-wallet ได้อย่างไรนะครับผมขอบคุณทุกท่านในการรับชมครับ สวัสดีครับ